สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาต่อเรื่องกลีเซอรีนนะครับ ภาคสอง จากตอนที่แล้วที่เราคุยถึงกลีเซอรีนบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ตอนนี้หลายคนบอกว่าหากลีเซอรีนทำสบู่ แล้วจะซื้อกลีเซอรีนบริสุทธิ์ไปทำสบู่มันไม่สามารถที่จะทำได้งั้น ถ้าจะทำสบู่ต้องใช้เบสสบู่กลีเซอรีน ซึ่งมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ จะมีส่วนผสมของกลีเซอรีนนะครับทำความเข้าใจนะครับว่าถ้าคุณอยากทำสบู่กลีเซอรีน คุณต้องซื้อเบสสบู่กลีเซอรีน นะครับ เบสสบู่กลีเซอรีนเนี่ยจะมี หลายประเภท มีทั้งสีใสสีขุ่นนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเบสใส แต่ท่านดูเหมือนจะมีความขุ่นอยู่นิดนึง เราไม่ได้ใช้สารลดแรงตึงผิว เอส แอล เอส หรือ เอส แอล อี เอส นะครับ เราใช้สารที่จะเป็นจาก natural ธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ เบสสบู่กลีเซอรีน เวลาท่านซื้อไปทำสบู่ ท่านก็เอาไปหลอมนะครับ ถ้าท่านไปดูในคลิปวิดีโอที่สอนวิธีทำสบู่ก็คือใช้เบสสบู่กลีเซอรีนตัวนี้นะครับ หลอมที่อุณหภูมิประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า องศามันจะละลายนะครับ แล้วท่านก็เติมสีเติมกลิ่นเติมสมุนไพรเทลงพิมพ์ก็เป็นสบู่อย่างดีได้นะครับ แต่ด้วยจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นสบู่อย่างดีอยู่แล้วนะครับ สามารถฟอกสามารถทำความสะอาดได้แต่มันไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาฐานจากเบสน้ำมัน นะครับ เราใช้น้ำมันเป็นฐานเบสพร้อมกับกลีเซอรีนนะครับ นี่คือเบสสบู่กลีเซอรีนนะครับ ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าถ้าจะทำสบู่ต้องใช้เบสสบู่กลีเซอรีนตัวนี้ และถ้าเกิดหาซื้อที่ไหนไม่ได้ ก็ติดต่อผ่านเราเข้ามานะครับ เรามีชุดทำสบู่ขาย เรามีทั้งเบสสบู่ทั้งน้ำหอม ทั้งโมซิลิโคนให้นะครับ ทั้งสมุนไพรให้เป็นชุดเพื่อท่านเอาไปฝึกทำนะครับ หรือท่านไปติดต่อใน YouTube ที่เราทำไว้ในวิธีทำสบู่หรือชุดทำสบู่แบบง่ายๆ ท่านก็ลองไปฝึกได้ไม่ต้อง ไปดิ้นรนขนขวาย ไปเรียนที่นู่นที่นี่เสียเงินแล้วก็ยังทำไม่เป็น นะครับ ก็ลองฝึกทำด้วยตัวเองเพื่อประหยัดแล้วก็เพื่อได้มีอาชีพให้มีรายได้มากขึ้นขอบคุณมากครับ